อยากรู้ว่าคุณมีเจ้ากรรมนายเวรหรือไม่ คุณต้องฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ว่าตัวคุณเป็นแบบในคลิปหรือไม่ ข้อที่1นะคะ คุณทำอะไรก็ตาม คุณจะอับโชค ซื้อเลขก็จะไม่ถูก จะพลาดไปพลาดมา ข้อที่2เวลาคุณได้เงินมาจะรู้สึกว่าทำไมต้องเสียออกไปตลอดเวลา เช่น มีเหตุให้คุณต้องเสียเงินอยู่ตลอดเวลา แล้วอาการของคนที่มีเจ้ากรรมนายเวร มีดวงจิตดวงวิญญาณตามคุณนะคะ ดูไม่ยากเลยหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่านอนไม่หลับ แล้วจะรู้สึกว่าปวดเมื่อยตามตัว บางครั้งจะโดนอำแบบไม่รู้ตัว และอีกข้อหนึ่ง เวลาที่คุณทำอะไรก็ตาม ธุรกิจการงานของคุณจะติดขัดมาก และทำคุณคนไม่ขึ้น เจ้ากรรมนายเวรจะพยายามผลักดันคุณ ให้ชีวิตคุณแย่ ให้ชีวิตคุณไม่ประสบความสำเร็จ แล้วแม้กระทั่งเรื่องโชคคุณก็จะไม่มี แล้วอีกเรื่องหนึ่ง เวลาที่คุณไม่ไปถวายสังฆทาน ให้ดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามคุณ จะมาในรูปแบบคน หรือจะเป็นดวงวิญญาณที่เฝ้าติดตามคุณตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้จะทำให้คุณติดขัดอับโชคและการงานการเงินคุณไม่คล่องตัวนะคะ อยากให้ทุกคนส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวร หากคุณมีอาการที่บอกนะคะ ให้คุณไปถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วจะทำให้ชีวิตคุณดี แล้วจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน แล้วจะทำให้คุณมีโชคมีลาภและการงานการเงินของคุณคล่องตัว หากคุณสำรวจตัวเองแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันทำอะไรดวงฉันไม่ดีเลย ทำไมติดขัดอยู่ตลอดเวลา เอ๊ะ ทำไมคนอื่นเขามีโชค แต่ฉันเนี่ยซื้อแล้วพลาดตลอดเลย ต้องฟังคลิปนี้นะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้อาจารย์ขออวยพร ขอส่งบุญบารมี ขอให้คุณหลุดพ้นจากกรรม ตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบันชาติ และขอให้คุณรุ่งเรืองร่ำรวย หากใครที่กดฟังคลิปนี้ขอให้คุณได้เห็นคลิปนี้ และขอให้คุณดวงเปิดบารมีเปิดนะคะ ตั้งแต่บัดนี้ฝากกดแชร์กดติดตาม TikTok อาจารย์ด้วยนะคะ